ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอีกแล้วนะครับที่จะพาไปหล่อพระ วัดบ้านหัวรัง ตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับ พิธีเททองหล่อพระท้าวเวสสุวรรณสององค์เลยทีเดียวครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
ครับขณะนี้ได้เวลาเทแล้วนะครับ ผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ผม ท่านหลวงพ่อเจ้าวาดวัดกับฝ่ายประธานที่ร่วมบุญร่วมกุศล เดินทางจากเชียงใหม่นะครับ ผมสาธุสาธุครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ พิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณครั้งนี้ หล่อทีเดียวสององค์เลยนะครับผม อีกองค์หนึ่งก็จะไปประดิษฐานที่วัดหนองขุยนะครับผม อีกองค์หนึ่งก็จะประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านหัวหลังนี่แหละครับองค์หนึ่ง อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับผม พิธีจัดงานครั้งนี้ พิธีเป็นแม่งานหัวเรือใหญ่ก็คือ พระครูประหลัดสุพรรณนะครับผม เป็นแม่งาน เจ้าอาวาสวัดบ้านหัวหลังนะครับผม วัดบ้านหัวหลังตั้งอยู่ที่ ตำบล ดอนเจดีย์นะครับอำเภอ พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่า ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนญาติโยมที่เดินทาง ผ่านอำเภอพนมทวนกำแพงแสนกาญจนบุรี หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอ อย่าลืมแวะเข้าไปวัดบ้านหัวหลัง เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ขอพรสิ่ง เป็นมงคลในวัด เพื่อจะ เป็นพุทธคุณธรรมคุณ จะปกปักรักษาเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็จะปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน ที่แวะเวียนเข้ามาถนนหนทางสะดวกลาดยางตลอด ลานจอดรถกว้างขวางร่มรื่น หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล ติดไม้ติดมือไปทุกทุกท่านนะครับผม ร่วมชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ พิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณ ครั้งนี้ ก็ได้จัดพิธี นำร่วมกับ พิธีการเททองหล่อ เป็นพิธี พุทธาภิเษก พญาครุฑด้วยนะครับผม เป็นภาพพญาครุฑที่ เกรงขามและ น่าเคารพนับถือ เป็นภาพพุทธคุณธรรมคุณของพญาครุฑ ผู้ใดได้ไปครอบครองก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หลวงพ่อบอกว่า ฝากบอกญาติสายบุญหรือญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เดินผ่านทางเดินทางผ่านกาญจนบุรีนะครับผม พนมทวนกาญจนบุรีกำแพงแสน ท่านก็จะได้รับวัตถุมงคลเป็น ภาพพญาครุฑ ที่ มองแล้วมีแต่อำนาจทรงพลังในเรื่องความดีความงาม ปกปักรักษาให้โชคลาภ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยด้วย พุทธคุณธรรมคุณของพญาครุฑหลวงพ่อบอกว่า จะแจกให้กับญาติสายบุญทุกทุกท่านที่เดินทางเข้ามา เพื่อเติมเต็มกับวัดบ้านหัวรัง พิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้เป็นผลสำเร็จที่ดี และราบรื่น เป็นวัตถุมงคลที่ น่าเคารพนับถือกราบไหว้ได้สนิทใจเลยทีเดียวนะครับผมเกจิต่างๆที่ได้รับกิจนิมนต์มาเขตกาญจนบุรี เป็นเกจิดังๆแต่ละวัดเลยทีเดียวนะครับ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับผม สาธุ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 ครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆ มาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ ท่านก็จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตางค์ใช้ สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every